สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2025 ทัวร์ช่องที่รวบรวมข้อมูลรถใหม่รถเด่นรถดังจากทั่วโลกทั้งสายซิ่งสายลุยและสายทัวร์ใครที่ชอบเรื่องราวของยานยนต์สมัยใหม่ บอกเลยว่าห้ามพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลรถใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เป็นประจำทุกวัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถซูเปอร์ไบค์ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Suzuki GSX-R1000 รุ่นปี 2025 ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลยก็ว่าได้ กับพละกำลังที่เหนือชั้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและดีไซน์ที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาแต่ Suzuki ตั้งใจยกระดับเจ้า GSX-R1000 ให้กลายเป็นหนึ่งในที่สุดของรถสปอร์ตไบค์ขนาดลิตรเดียวในตลาดโลก เราจะพาทุกคนไปชมกันแบบละเอียด ทั้งในเรื่องของสเปคสมรรถนะการออกแบบและแน่นอนราคาจำหน่ายในประเทศไทย Suzuki GSX-R1000 รุ่นปี 2025 ยังคง DNA ของรถแข่งไว้อย่างครบถ้วนตั้งแต่เฟรมเครื่องยนต์ยันระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยมีการปรับปรุงรายละเอียดหอลายจุดเพื่อให้ขี่ได้ดีขึ้น เร็วขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้นรูปลักษณ์ภายนอกยังคงดุดันตามสไตล์ของ GSX-R1000 แต่มีการ refresh ชุดแฟริงให้ดูทันสมัยมากขึ้น เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยชุดไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ไฟท้ายทรงใหม่ที่สปอร์ตขึ้นพร้อมชุดแฟริงด้านข้างที่ปรับปรุงให้ลดแรงต้านอากาศได้ดีขึ้นกว่าเดิม จุดเด่นหลักที่หลายคนอยากรู้คือเรื่องของเครื่องยนต์ Suzuki GSX-R1000 รุ่นปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 999.8 cc แบบ DOHC 4 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 207 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 118 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับรถสปอร์ตขนาดลิตรเดียว ระบบวาล์วแปรผัน VVT Variable Valve Timing ที่เคยถูกใช้งานในรุ่นก่อนหน้านี้ ก็ยังคงอยู่ในรุ่น 2025 แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้แม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทำให้สามารถส่งกำลังได้สม่ำเสมอทั้งรอบต่ำและรอบสูง ไม่ว่าจะใช้ในสนามแข่งหรือถนนทั่วไปก็ขี่ได้อย่างมั่นใจ เรื่องของระบบเกียร์ Suzuki ยังคงใช้เกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter แบบขึ้นและลง Up and Down ซึ่งช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องกำคลัตช์รวมถึงระบบ Launch Control และระบบ Traction Control ที่ปรับระดับได้ถึง 10 ระดับเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนและสไตล์การขี่ของแต่ละคน ในส่วนของเฟรมและระบบช่วงล่าง GSX-R1000 2025 ใช้เฟรมอลูมิเนียม twin spar น้ำหนักเบาพร้อม swing arm ดีไซน์แข็งแรงรองรับแรงบิดได้ดีระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอัพ Showa BFF Balance Free Front Fork ขนาดใหญ่ปรับระดับได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นโช้ค Showa BFRC Light ที่ให้feeling การขี่ที่นุ่มนวลแต่มั่นคงมากขึ้น โดยเฉพาะตอนเข้าโค้งหรือขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ GSX-R1000 2025 ใช้ดิสเบรกคู่หน้าขนาดใหญ่พร้อมคาลิปเปอร์ Brembo Monobloc แบบ Radial Mount และเบรกหลังแบบดิสเดี่ยวพร้อมคาลิปเปอร์ Nissin รวมถึงระบบเบรก ABS ที่ปรับได้หลายโหมดเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขี่ในทุกสถานการณ์ หน้าจอแสดงผลแบบ TFT Full Color ใหม่ให้การแสดงข้อมูลที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้อยู่โหมดขับขี่ระดับ Traction Control ระดับ Engine Brake รวมถึงระบบ IMU Inertial Measurement Unit แบบ 6 แกนที่ช่วยให้ระบบควบคุมทั้งหมดทำงานแม่นยำมากยิ่งขึ้น Suzuki GSX-R1000 รุ่น 2025 ยังมาพร้อม Riding Modes ที่สามารถเลือกได้หลายโหมดทั้งโหมด Race Sport และ Street ซึ่งแต่ละโหมดจะมีการปรับการตอบสนองของคันเร่ง ระบบ Traction Control และ ABS ให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละสภาพถนนหรือสนามแข่ง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 202 กิโลกรัมถือว่าเบาเมื่อเทียบกับรถระดับเดียวกัน ถังน้ำมันจุได้ 16 ลิตร และยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ อย่างระบบ Engine Brake Control ระบบ Cruise Control ระบบ Launch Assist และระบบ Pit Lane Limiter สำหรับใช้ในสนามแข่งโดยเฉพาะ ในแง่ของดีไซน์โดยรวมต้องบอกว่า Suzuki GSX-R1000 ปี 2025 ยังคงคาแรคเตอร์ของรถสปอร์ตเต็มขั้น ตัวรถดูเพรียวลมเส้นสายคมชัดเบาะนั่งแยก 2 ตอนแบบซูเปอร์สปอร์ตล้อแม็กดีไซน์ใหม่แบบน้ำหนักเบา พร้อมยางติดรถจากโรงงานที่มีสมรรถนะสูงอย่าง Bridgestone Battlax Racing Street 11 Ruby ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนและในสนาม มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือ ราคาของ Suzuki GSX-R1000 รุ่นปี 2025 ในประเทศไทยล่าสุดจากการคาดการณ์และข้อมูลจากแหล่งข่าวในวงการ ราคาจำหน่ายของรุ่นนี้ในไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาทถึง 829,000 บาทขึ้นอยู่กับดีลเลอร์และรุ่นย่อยว่ามีการเพิ่มอุปกรณ์หรือแพ็กเกจพิเศษหรือไม่ ราคานี้อาจจะดูสูงสำหรับบางคนแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเครื่องยนต์ระดับสนามแข่งเทคโนโลยีขั้นสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและชื่อเสียงของ Suzuki GSX-R ที่สืบทอดตำนานมากว่า 30 ปีก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสายซิ่งที่มองหารถลิตรเดียวคุณภาพเยี่ยม สำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ขี่ได้ทั้งในสนามและถนนจริง มีพละกำลังล้นเหลือระบบความปลอดภัยล้ำสมัยและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว Suzuki GSX-R1000 รุ่นปี 2025 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และแน่นอนหากมีการเปิดจองหรือวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเมื่อไหร่ ทางช่อง 2025 ทัวร์จะรีบนำข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกคนทราบทันที ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่อง 2025 ทัวร์ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเกี่ยวกับรถใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอในทุกสัปดาห์ถ้าชอบหรืออยากให้รีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ